โอ้คันนี้ผ่าข้างในเดี๋ยวเนาะ
ไปรุ่นมุดสุม
ถึงว่าย่นได้เยอะจน106ข้อตัดไปกี่ข้อช่างทีน
เกือบ 20เลยมั้ง
ตัดไป 100 ข้อ
ฮะ106หรือ100ข้อนี่
106หรือ80
เยอะอยู่ ลูกเดิมอะไรเดิมเนี่ยนาย เฮ้ย โอ้โอซากิแทนะครับ เฮ้ยโอ้ กัดฟันจน
ของดี
เหล็กดัดฟันโยกเลยนะครับ โอ้ช่างที
ไม่เป็นไรเราจะเปลี่ยนแล้ว
ต้องเชื่อมแล้วนี่ต้องเชื่อมเลยจ้ะ
14 3 2ขาดยัง ติดเลยทีนี้ ดึงนิดนึง โอ้ โอ้ โซ่นับดูกี่ข้อ นับดู นี่นะครับตัดออก18ข้อ โอ้เยอะเลย